เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า ก่อนหยุดยาวสงกรานต์มาดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อนครับ พลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดครับหุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษหุ้มอะคริลิกก็แกะออกได้ครับ ตัวนี้สูตรครับ เดี๋ยวจะใส่ไปไว้ในหม้อส่งไปกับเครื่องครับ มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบครับ ไฟบ้าน เส้นนี้เสียบโดยตรงได้เลย ปลั๊กสีดำ ส่วนแบตเตอรี่ มีสายพ่วงตัวนี้ให้ครับ ตัวนี้แถมให้ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามคีบสลับขั้วหรือว่าเสียบสลับขั้วเด็ดขาด ครับ ตามสีเลยครับ จะมี ขั้วบอกแล้วก็มีสีบอกด้วย โอเค มาดูการทำงานครับ มาเคาะมาทางขวามือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้าน มาร์กการกวนรอบที่เหมาะสมครับ ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน ตรงกลางคือปิด เข้ามาฝั่งนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวนี้ห้ามล้างน้ำรับประกันให้หนึ่งปีมีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลยครับ หม้อ ที่เหลือทั้งชุดเนี่ยล้างน้ำได้เลยครับ มาดูหัวเตาแก๊สแผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิทครับ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำ หน้าตาประมาณนี้ ถังใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ เกี่ยวอยู่ด้านหลัง ก่อนใช้งานดูคลิปที่ส่งให้ก่อนนะครับ จะมีวิธีบอกการเลือก วาล์วต่างๆ แล้วก็วิธีการใช้งานเครื่อง ช่องอากาศตัวนี้เปิดให้สุดครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้สุดก็คือแบบนี้ การใช้งาน กดบิด ธรรมดาเลย ไฟที่ได้ต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด สีแก๊สจะเปลี่ยน สีแบบนี้ใช้งานไม่ได้ เซตให้เป็นสีฟ้าก่อนครับ ความแรงไฟในการใช้งาน ไฟต้องแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ครับ ไฟอ่อนไหม้ โอเคครับ